วันนี้เสนอเมนูมะม่วงชีสเค้กนะคะ นุ้ยไปวิ่งที่สวนหลวงมาแล้วก็เห็นป้าเขาขายมะม่วง หมดนี่น่าจะสี่สิบบาทนะคะ จริงๆนุ้ยทานมาแล้วสามลูก เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะสุก กว่านี้ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยทำเค้กก็ได้ พอดีมี มีอ่าครีมชีสอยู่ที่บ้านอยู่นะคะ ก็จะหั่น หั่นมะม่วงนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวโอ๊กนะคะ สูตรนี้ไม่มีน้ำตาลนะคะทุกคน แล้วก็ใส่ไข่ไปหนึ่งฟอง แล้วก็วานิลา อันนี้เป็นนมนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นผงฟูค่ะ ใส่เกลือไปนิดนึงเพื่อเพิ่มรสชาตินะคะ แล้วก็ปั่นด้วยเครื่องปั่นมือนะคะ อันนี้ง่ายสะดวกมาก ทุกคนไปหาซื้อนะ นุ้ยแปะลิงก์ให้ ใช้สะดวกมากนะคะ แป๊บเดียวได้ปั่น เสร็จแล้วก็เอาไปเทใส่บล็อกนะคะ เพื่อที่จะทำการอบ นุ้ยอบไป สี่สิบห้านาทีนะทุกคน เพราะว่าเครื่องอบนุ้ยมัน เครื่องอบมันเล็ก แล้วไฟมันได้แค่สองร้อยสามสิบองศา ก็เลยอบนาน แล้วอันนี้เป็นครีมชีสนะคะ นุ้ยมาขยำให้มันเป็นชิ้นเล็ก เพราะว่านุ้ยกลัวว่ามันจะปั่นลำบาก แล้วก็ใส่นมเข้าไปแล้วก็ปั่นนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่มะม่วงเข้าไปนะคะ ปั่นเข้าไปกับเป็นครีมชีสเลย สีน่าทานมาก แบบนวล รสชาติก็เค็มๆมันๆ ก็คือที่สุด หวานๆ อบเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ราดไปข้างบนเลยเท ใส่ไปข้างหน้า แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่มะม่วงไปด้วยนะคะ โรยไปจุกๆเลยนะคะ เพราะว่าทำกินเอง สูตรนี้ทุกคนสามารถทำทานได้เลยนะ เพราะว่าไม่มีน้ำตาล เฮลตี้นะคะ ความหวานก็จะได้จากมะม่วง อันนี้เป็นโรสแมรี่ อ่า ไม่ใช่โรสแมรี่ ใบไทม์นะคะ ใบไทม์มาโรยหน้านิดนึงเสร็จแล้ว น่ากินมาก เดี๋ยวนุ้ยเอาจะเอาใส่ตู้เย็นนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อให้มันเซ็ตตัวนิดนึง เดี๋ยวมาชิมกันเลย อร่อยแบบหาทางกลับบ้านไม่ถูกเลยเมนู